สาธุ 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 มื้อนี้บ้าน Maekeo เฮ็ดบุญ เอาครูบามาฉันเพลอยู่บ้าน แล้วก็เอาพญานาคมาเปลี่ยนองค์ให้เพิ่นเนาะ เอาองค์เก่าไปเคนไว้วัด แล้วก็เอาองค์ใหม่สีขาว เพิ่นเป็นเจ้าที่อยู่บ้าน Maekeo เนาะ เอามาเปลี่ยนให้เพิ่น โดย แล้วก็เฮ็ดพิธีอันนาสักการะอ่าบูชาเพิ่นใหม่เนาะ อยู่ในบ้านในเฮือน Maekeo นี่แหละ เพราะว่าเพิ่นเป็นเจ้าที่มีน้องป่าอยู่นี่ เพราะว่าทรายตัวนี้เป็นทรายพญานาค เพิ่นมาอยู่ก็เลยว่าได้เฮ็ดให้เพิ่นปกปักรักษาพาอ่าพาซื้อพาขายพาอยู่ดีมีแฮงหั้นแหละ มาค้ำมาคูนเบิ่งแยงฮักส้มรักษาเฮือนซานบ้านช่องเฮานี่แหละเนาะ เพราะว่าเพิ่นมาอยู่แล้วก็ได้อ่าโดยเพิ่นมาอยู่แล้วก็ได้ปฏิบัติอ่าตามฮีตตามของนี่เนาะ บ่เชื่อก็บ่ให้ลบหลู่ อันนี้เฮาเฮ็ดแล้วเฮาทำมาค้าขายดีอ่าแล้วก็คนอยู่ในบ้านในเฮือนก็บ่เจ็บบ่เป็นเนาะ มีสุขภาพแข็งแรง มีความสุขเบิดทุกผู้ทุกคนนั่นแหละ โดยแล้วก็เชื่อ อันนี้ขึ้นกับความเชื่อแต่ละคนเนาะ บ่เชื่อก็บ่ให้ลบหลู่ เพราะว่าเพิ่นเป็นเจ้าที่บ้านเฮา เพิ่นฮักส้มรักษา เฮ็ดหยังก็ไปแม่นปองลองแม่นทางไปบ่คามาบ่คองอ่าเฮ็ดหยังก็คือว่าอันตลอดปลอดภัยทุกสิ่งทุกอย่าง เฮาก็ได้ถือเพิ่นมาเนาะ คันถือแล้วก็ให้ถือ คันบ่ถือแล้วก็แล้วเนาะ เรื่องนี้มันเป็นสิทธิของบุคคลอ่าผู้ใดผู้หนึ่งที่เคารพแล้วเฮาก็ต้องได้นับถือเนาะ โดยแล้วก็เสร็จพิธีนี้แล้วก็สิแม่นเฮ็ดอ่าบุญในเฮือนเนาะอ่า